มันเปิดด้วยเล็บขบเลยไม่ได้ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่บวมนะคะ แต่ว่าจะแน่นๆนิดนึง น่าจะเป็นเล็บด้วยแล้วก็หนังด้วยนะคะ ปลายเล็บจะเสียนะ สังเกตดูได้ เพราะว่าจะเป็น อ่า เล็บจะหนานิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าลองดูแสงให้มันพยายามชัดๆ อย่าให้มันสว่างจนเกินไป แล้วก็ซูมนิดนึงนะ เพราะบางทีเขาบอกว่า
แต่ถ้ามันมืดดูกล้องเลยถ้ามันมืดเธอก็
บางทีเขาบอกว่ามันสว่างเกินไป
ถ้ามันสว่างเกินไปมันจะมองไม่ค่อยเห็นมัน
มันจะไม่ชัด
เราก็เลยต้องลดแสงสว่างลงประมาณนี้ เข้าใจไหม สว่างก็แตะ แล้วก็ลดลงอ่าพอแล้วอย่าดึงเยอะ มันจะมืดไป
เดี๋ยวมันมืด ทำไมขวดแอลกอฮอล์มาอยู่นี่ขวดนึง มันอยู่ในห้องแว็กไม่ใช่เหรอ เคสนี้หนังเยอะมาก อันนั้น อันไหน ไม่ไม่ไม่ อ่า ใส่ยาให้แกด้วย งานเล็บขบ อ่า เราจะรีบไม่ได้นะคะ เราต้องทำแบบช้าๆ เนิบๆไปตามขั้นตอนนะ เพราะลำพังเล็บขบมันก็เจ็บอยู่แล้วนะคะ
อันนี้ตัดนิ้วโป้ง
เล็บยังยาวไปใช่ไหมคะ เมื่อวานหยีตัดให้ไหม <laughs> แสดงว่าลืมลืม
แต่ได้ไงยังเดี่ยมอยู่เลย
ใช่ไหม เออใช่ เพราะเมื่อวานพี่บอกพี่จะตัดให้แกกลมๆ พี่ลืม
ของหนูเอามา ถ้าไม่ใช้อ่ะเล็บขบ
ไม่ต้องสงสัยนะคะ ทำไมตัดสองวัน เพราะว่าเมื่อวานลูกค้าเข้ามาแล้วค่ะ เราไม่มีเวลาเลยทำได้แค่ข้างเดียวนะคะ
เมื่อวานเราแอดเล็บค้างไว้ใช่ไหม
<laughs>
ที่เท้าทาสี
ไม่ทา กล้องชัดไหมคะ
ชัดค่ะบอส
หา หาเหลี่ยมหามุมเองนะ อ่า เคสนี้ลูกค้าแอบกระซิบมานะคะ ว่าเป็นเบาหวานนะ เราก็เลย อ่า ทำแบบรุนแรงให้เลือดออกไม่ได้นะคะ ต้องระวังที่สุด มีส่งสัญญาณอะไรมาปะ
อันนี้
เพราะเมื่อกี้พี่ทักไปแล้ว
ไม่ใช่พี่เดี๋ยว ตัดให้สั้นแล้วต่อเล็บไหม
ถามลูกค้าไม่ใช่ถามพี่ ถ้าถามพี่พี่ก็ตอบได้หมดแหละ ถามลูกค้า
ให้หายก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยให้ เป็นเดือนละมั้งสองสามเดือน
พอแผลไม่ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยระบมพี่พี่บอยก็กลับมาต่อได้นะ เพราะถ้ามันยังเจ็บระบมอยู่เวลาที่เราต่อเวลาที่เราตะไบอ่ะ มันอาจจะตุ๊บๆนิดนึง
แน่นเกิน
เกร็งมาก เพราะว่า กดดันตัวเอง กลัวเลือดออก
ลูกค้าเลยไหมคะ
คิวหนู
หาคนเปลี่ยนมือถือกล้องเลย
พี่ฟ้า
ฟ้าเสร็จยัง
เด่นไปเด่นไป
พี่สาว ถือกล้องให้บอสหน่อย
หนิงไปหนิงไป
คิวหนู กับพี่พรนี่แหละ
นั่นไงหนิงให้หนิงให้หนิงให้หนิง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอง
ตามไปดูหน้าร้านไป
บอสตีป้อม
เออ บอกให้มาจับกล้อง อย่าให้มันสว่างเกินไป
ปรับแสง
เพราะว่าลูกลูกค้า complain ว่าแสงมันสว่างเกินไปมันดูไม่ค่อยชัด มันไม่ มันไม่สมจริง
อืม
กดดันมาก
อวสานข้าวเที่ยงเลยหนิง
อะไรนะ
อวสานข้าวเที่ยง
<laughs> ไม่แกเป็นเบาหวานด้วยอ่ะ
ดูแต่ฝั่งนู้น ไอ้นั้นเอาไว้เชือดทีหลัง
ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ นี่เหลือหนังอีกก้อนหนึ่งนะข้างบนนิดนึง
อืม นี่พี่ปรับความซูมให้ดาวเหรอ
พี่แน็ก พี่แน็ก พี่แน็กทำให้
ความซูมประมาณนี้ แสง พี่ซื้อ ไอโฟน สิบเอ็ด มาถ่ายได้แล้ว
หาตังก่อนนะ
ต้องตัดเล็บขบนิ้วละเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าซื้อขนาดนั้นเล็บขบก็ต้องแพงเลยเธอ เอาประมาณนี้แหละ อย่าชัดมาก เดี๋ยวกลัว <laughs> เดี๋ยวมันจะดูแบบหยองไปนิดนึง เอาพอกุ้มกลิ่มพอไม่ต้องไม่ต้องชัดมาก เดี๋ยวหัวใจวาย เมื่อวานหนิงตัดยังเล็บ
ไม่ที
ข้างนี้ก็เป็นเชื้อรานะ บอกแกใส่ยาด้วยนะ มีแอบเลือดซึมนิดหน่อย ออกไหม
ใช่
อ่ะ โอเค ข้างนี้ ผ่านไปด้วยดี เลือดซึมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ออกเยอะ แต่ถ้าออกมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าเป็นเบาหวาน โอเค เรียบร้อยค่ะ